ล่าสุดกับคุณผู้ชมข่าวนี้กัน นภัทรบินแล้วจ้า
ไปไหนอะ
ไป อเมริกานะคะไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะแน่นอนก่อนไปนะคะกราบเท้าพ่อแม่เลยจ้า
ค่ะ อุ๊ยน่ารัก
น่ารัก
เพราะว่ามีความเชื่อนะคะว่าพ่อแม่เนี่ยคือพรอันสูงสุดค่ะนี่
ศักดิ์สิทธิ์สุด
เดี๋ยวบอกว่า
โอ้ย
นอกจาก
กราบเท้าพ่อแม่แล้วเป็นภาพนี้คืออะไร
เดี๋ยว แล้วกอดกันคืออะไรกับแจ๊กกะลีน
แม่ไงแม่อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
เอาเหรอ
โอ้โดนเยอะเหมือนกันนะวันนี้คุณผู้ชม
เออ
โดยก่อนบินเนี่ยหนุ่มกันก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะไปคนเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งคนเดียวรักมากนะคะครั้งนี้
เดี๋ยวก่อนนะเธอเนี่ยฉันคิดว่าเธอจะไปกับเขาด้วยนะเนี่ยแหมตามประกบขนาด
ก็เดินส่งไงแม่ภาพประกอบนะคะครั้งนี้นะคะเป็นการบินไปร่วมเทศกาลดนตรีสบายดีเฟสติวัลค่ะที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะไปทั้งหมด10วันค่ะซึ่งจะโชว์จริงวันนี้แหละค่ะพร้อมกับหนุ่มบิ๊กเอ็มแล้วก็สิงโตนำโชคด้วยค่ะ
เออ ค่ะ
โดยวันที่การบินไปนะคะมีแฟนคลับตามไปส่งมากมายอยากให้ดูคนหนึ่งค่ะแต่งเป็นอาราเล่เลยนี่
โอ้ยน่ารัก
น่ารัก
แต่งเป็นอาราเล่ไปนะคะบอกว่าหนูชอบอาราเล่แล้วก็ชอบพี่กันด้วยก็เลยแต่งมาแบบนี้ค่ะส่วนเรื่องซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่4โพธิ์ดำกับ3ดอกจิกไม่มีปัญหาค่ะ
อืม ค่ะ
คือคอนเสิร์ตเขาจะเล่นวันที่ 1-2 เมษายนแล้วอะนางบอกว่าเดี๋ยวอยู่อเมริกาก็คือวิดีโอคอลซ้อมกับเพื่อนๆได้การยืนยันนะคะว่าไม่ได้อู้งานแน่นอนแม้ก่อนไปตั้มก็คือแขวะแล้วอะ
อืม ค่ะ เอาตามเอาอีกแล้ว
ผมน่ะเทคิวตลอดเลยไม่เหมือนบางคน
เออ โอ้ย
เขาสนิทกันนะเนาะชอบแซวกันค่ะ
อ่าค่ะ
และหลังจากกลับมานะคะกันก็เตรียมตัวเดินสายทำบุญนะคะก็คือปีใหม่ไทยเนาะที่บ้านเกิดนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะชวนแฟนคลับไปจัดงานแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ค่ะ
ก็เว้นวรรคพักไปประมาณ3ปีค่ะปีนี้โอ้โหเตรียมจัดใหญ่แน่นอน
โอ้ยดีนะ
เขาจะมีทำบุญแบบ9วัดเลยนะ
เดี๋ยวพี่แจ๊คไปเก็บภาพมาให้ดูแน่
อ๋อนะคะเราไปฟังเสียงหนุ่มกัน นภัทรที่แอร์พอร์ตหน่อยค่ะ
วันนี้เพิ่งไปมาเพิ่งกลับสุพรรณมาก็ไป อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ให้พรมาว่าขอให้ทำให้ดีที่สุดนะลูกคงจะไปทำบุญที่บ้านแหละครับก็ถ้าเกิดว่ากลับสุพรรณก็คงจะไปทำบุญรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าที่วัดที่บ้านสุพรรณเนี่ยก็จะมีจัดงานทุกปีอยู่แล้วก็จะมีหลวงพ่อกองที่เรานับถือแล้วก็พระนเรศวรมหาราชที่เราไปขอพรตลอดเวลาไปทำงานก็ช่วงระหว่างที่ไปก็คงจะแบบว่าทำการบ้านไปด้วยครับก็คงจะมีวิดีโอที่แบบเขาซ้อมเต้นเขาก็แขวะผมนะ โดยเฉพาะตั้มผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไปโกยแฟนคลับที่นู่นเนี่ยมาให้พวกเรา
ค่ะเรียกว่าแถไปเลยนะคะการบอกว่าจะมาโกยแฟนคลับจากอเมริกามาดูที่ไทยอยู่อะ
ค่ะ แหมก็ดีนะถ้าเคลมได้ก็เหมามาให้หมดเลยนะ
ค่ะ
นะคะเอาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะวันนี้ขึ้นโชว์ใช่ไหมวันแรก
ค่ะ ใช่
อ่ะคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเป็นกำลังใจให้จ้ะ